ช่อง 7 HD บริษัทกันตนากรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทสารดีจำกัด เสนอ รายการเรื่องจริง Night Life ชื่อเสียงของพี่เนี่ยตำนานนักร้องเท้าไฟเนี่ยจะบอกว่าพี่แบกชื่อเนี้ย มา 30 ปีแล้วอะไรที่ทำให้พี่ไม่เคยเบื่อที่จะเต้น
หลายๆคนก็ยังจำภาพที่เราเป็นนักเต้นหลายๆคนก็ยังจำชื่อนี้กันได้อยู่นั่นก็คือความรักนะแล้วเราตั้งใจทำมันอย่างเต็มที่
รุ่งเรืองมากๆในยุค 90 แล้ววันหนึ่งเนี่ยมันก็มาถึงจุดหักเหครั้งสำคัญจนเป็นข่าวใหญ่ตอนนั้นเครียดขนาดไหน นำเสนอโดยน้ำดื่ม Regency Hilux Revo GR Sport Space Air FO ต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่เรื่องจริง Night Life นะครับซึ่งเราจะพบกันเป็นประจำแบบนี้ทุกคืนวันเสาร์ 4 ทุ่ม 40 นาทีที่ช่อง 7 HD ครับคุณผู้ชมครับเผลอแป๊บเดียวเนี่ยเข้าเดือนสุดท้ายของปี 64 แล้วอ่ะปีนี้คงต้องบอกว่าสาหัสสากรรจ์มากสำหรับพวกเราทุกๆคนครับช่วงเวลากำลังจะส่งท้ายเริ่มก้าวเข้าปีใหม่แบบนี้เรื่องจริง Night Life ก็เลยอยากให้แฟนรายการของเราทุกคนมีความสุขมากๆเตรียมความพร้อมสำหรับเทศกาลเฉลิมฉลองที่กำลังจะมาถึงยังแขกรับเชิญในค่ำคืนนี้เขาเป็นหนึ่งในความทรงจำที่เคยทำให้พวกเราเนี่ยมีรอยยิ้มมีความสุขมาแล้วที่สำคัญผ่านไป 30 กว่าปีแล้วอ่ะเขายังครองฉายานักร้องเท้าไฟที่ว่าไม่ว่าจะนานขนาดไหนเนี่ยก็ไม่มีใครสามารถโค่นฉายานี้ได้เราเชื่อว่าคุณผู้ชมทุกคนเนี่ยคงคิดถึงผมก็คิดถึงเพราะฉะนั้นเรื่องจริง Night Life ขอต้อนรับพี่ทัชณตะกั่วทุ่ง พี่ชายของผมเนี่ยพี่ทัศน์เนี่ยเป็นผู้ชายที่เขาเรียกว่าขี้โกงนะโกงหมดนะโกงทั้งความหล่อความสูงโกงทั้งอายุพี่ทัศน์ปีนี้เท่าไหร่ละ
พี่ว่าเปลี่ยนเรื่องคุยเถอะครับ
ไม่เอาจริงดิถ้าผมเรียกพี่แสดงว่า พี่ทัศน์ต้องเป็นคนมีประสบการณ์ มาเยอะในชีวิตปีนี้เท่าไหร่ละ
ครับปีนี้ก็52แล้วครับ
จริงดิ
ฮะ
บอกเคล็ดลับหน่อยพี่กินอะไร ไอยาอายุวัฒนะอะไรก็แล้วแต่ที่มันทำให้เราดูพี่จริงพี่ดูไม่ดู52
คือจริงๆแล้วพี่ก็ทานปกตินะครับทานอาหารทานข้าวปกติแต่เพียงแต่ว่าก็พักผ่อนให้เพียงพอแล้วที่สำคัญก็คือปกติเราเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายด้วย
เออ
นะครับแล้วเพราะว่าการออกกำลังกายนี่ถือว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราเลยก็สามารถที่เราช่วยให้เราแบบสดชื่น
ออกกำลังกายอะไรบ้างพี่
ก็เช่นเมื่อก่อนพี่ก็จะเล่นแบดมินตัน
โอ้
ครับเล่นแบดมินตันพอเล่นไปเล่นมาแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการโยกเข่า step อะไรต่างๆเนี้ย
อ่า อ่า
ทำให้บางทีเข่าเราอาจจะ ไม่เหมาะกับกีฬานี้ นะครับเราก็
อ๋อเหรอ
ใช่เรา ก็ต้องเลิกไป
แบดเล่นไม่ได้ละไปเล่นกีฬาอะไรต่อ
ก็พี่หันมา ขี่จักรยาน ฮะ
Mountain bike เสือภูเขา
เสือภูเขาแล้วก็เป็นแบบเป็น
อ๋อ
จักรยานคลาสสิกบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ทำให้เราก็ได้มีโอกาสปั่นแล้วก็มัน
อ่า
soft หน่อย
อืม
มันไม่ทำให้เราจะต้องลงแรงไปกระแทกทำให้หัวเข่าหรือขาเนี่ยเสีย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเล่นกีฬาตามอายุของเราที่เราโตขึ้น
พี่ใช้คำว่าเล่นกีฬาตามอายุอะแต่อันสุดท้ายที่ผมได้ข้อมูลมาเนี่ยมันไม่ตามอายุนะเซิร์ฟสเก็ตก็เล่น
โอ้ย
ตามพี่มัน20กว่าไม่ใช่เหรอถึงเล่นเซิร์ฟสเก็ตกันน่ะ
ใช่ไหมเด็กๆเขาจะเล่นกันเนาะ
ใช่
เพียงแต่ว่าเราก็แบบ เมื่อก่อนเนี้ยตอนวัยรุ่นเนี่ยพี่ขอเล่าเท้าความนิดนึงพี่ชอบเล่นสเก็ต
สเก็ตบอร์ดหรือโรลเลอร์เบลด
โรลเลอร์เบด
ชอบเล่นโรลเลอร์เบลด
ฮะ ก็เล่นมาตั้งนานแล้วแล้วก็มีก็หยุดไปช่วงหนึ่งพอมาโตเนี่ยเห็นเขาฮิตกัน
อืม
อยากจะเล่นเราก็เลยเออเด็กๆเขาเล่นกันเก่งจังเลยนะเราก็เลยมารื้อฟื้นเราก็เลยมาซื้อบอร์ด
อืม
แล้วก็มาฝึกเล่นอยู่แถวแถวบ้านอย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้ทุกวันนี้ยังเล่นอยู่ปะ
ทุกวันนี้ก็ยังเล่นอยู่ฮะ
มีแก๊งไหม
ก็มีน้องๆอะฮะแก๊งเด็กๆที่แบบว่าก็จะเล่นกันสองสามคน
อืม
แล้วก็บางทีเราก็แบบมีสถานที่หน่อยแล้วก็เล่นตามสวนสาธารณะอะไรต่างๆใช่ครับ
ก็ไปกับสองสามคนเนี้ยเหรอ น้องๆอีกสองสามคนที่เล่นเซิร์ฟสเก็ตกับเราอายุเท่าไหร่พี่
ก็ประมาณ15-16อะฮะน้อง
นั่นก็แสดงว่าเขาไม่น่าจะรู้จักเราว่าเราคือซูเปอร์สตาร์
ไม่ไม่ ไม่เขาไม่รู้จักหรอกฮะเพียงแต่ว่าแม่กับพ่อเขาบอกให้
อืม
เขาบอกเนี่ยพี่ทัศน์เท้าไฟเด็กเขาก็เลยแบบอ๋อรู้ก็เลยแบบอาจจะดูจาก
อืม
YouTube จาก
พี่ทุกวันเนี้ย52แล้วเนี่ยหอบไหมเวลาเต้น
ด้วยความที่มันก็เหนื่อยนะมันก็มีเหนื่อยแต่ว่าด้วยความที่เราก็ออกกำลังกายอ่ะวิ่งออกกำลังกายมันก็ทำให้ร่างกายมันก็ ทอนการเหนื่อยลงไปได้ส่วนหนึ่ง
อืม พี่ทัศน์แนะนำคนทางบ้านแบบหลายคนอายุประมาณ50อย่างเงี้ยแต่เขาอาจจะฟิตไม่ได้ครึ่งหนึ่งของพี่อ่ะแนะนำเขาหน่อยว่าเขาควรจะเริ่มยังไง
ก็ไม่ต้องเริ่มอะไรมากอ่ะเพียงแต่ว่าก็ต้องจัดระเบียบตัวเองให้เป็นระเบียบของตัวเองสักหน่อยหนึ่ง
อืม
ในเรื่องของการพักผ่อนเรื่องของการทานอาหารแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือการออกกำลังกายแต่อย่างที่บอกกันไปแล้วเนี่ยในส่วนของการออกกำลังกายเนี่ยบางทีเราจะต้องออกกำลังกายในความพอเหมาะพอดีกับอายุของเรา
อืม
เรียกว่าไม่หักโหมไม่หนักจนเกินไปอย่างเช่นของพี่เนี่ยตอนนี้ก็มาวิ่งออกกำลังกายมาจ็อกกิ้ง ก็วิ่งจ็อกกิ้ง รอบสวนสาธารณะไป
อืม
พอเหนื่อย
อืม
เสร็จแล้วก็พักเสร็จแล้วก็หายเหนื่อยแล้วก็วิ่งต่อ เหงื่อมันออกอะ
อืม
พอเหงื่อมันออกแล้วมันก็จะดูมันทำให้ร่างกายมันสดชื่นขึ้น
ครับ
มัน burn นะครับ
ชอบมากเลยพี่ชายบอกว่าให้เลือกกีฬาที่เหมาะกับอายุเราแต่ตัวเองเนี่ยเล่นเซิร์ฟสเก็ตเหมือนเด็กอายุ20กว่า
<laughs> ยังโชคดีที่ยังไม่ล้ม
<laughs> อ้าวยังไหวอยู่ พี่ทัศน์จะบอกว่าผู้ชายคนนี้นะครับ เขาเป็นเจ้าของก็ได้เจ้าของยุค 90 เลยก็ว่าได้ ตอนนั้นนะพี่ยอดขายอัลบั้มของเรา มันขึ้นขนาดไหน
การทำเพลงสมัยยุคนั้นเนี่ยออกมาเป็นเทอม
อืม
แต่ละเทอมเนี่ยเราก็จะทำกับมิวสิกวิดีโอกัน8เพลง10เพลงบ้างก็ลากยาวไปทั้งเทอมเลยก็ถึง 1ปีแล้วก็ขึ้นเหนือล่องใต้โปรโมทอัลบั้มเด็กสมัยนี้อาจจะไม่รู้จักอะเนาะ
อืม
นะครับก็ช่วงนั้นก็พอประสบความสำเร็จล้านตลับ ในยุคนั้นก็เปลี่ยนปกเทป
ครับ
พอเปลี่ยนปกเทป ก็มีการแบบ ไปเฉลิมฉลองกับศิลปินกลุ่มแฟนคลับอะไรอย่างต่างๆครับ
อืม ศิลปินที่สามารถแตะล้านตลับได้ในยุค 90 อันนั้นถือว่าความสำเร็จสูงสุดของอาชีพนักร้องไหมพี่
มันก็เป็นถือว่าประสบความสำเร็จนะครับในจุดหนึ่งนะครับเรียกว่าในช่วงนั้นเนี่ยเรียกว่างานของเราก็ค่อนข้างเยอะ
แฟนคลับสมัยก่อนเป็นยังไงอะ
แฟนคลับสมัยก่อนก็ค่อนข้างที่จะแบบเขา
เอาเวอร์ชันดีๆนะแฟนคลับดีๆสมัยก่อนเป็นยังไง
<laughs> ก็มีทั้งดีกับไม่ดีนะปะปนกันไป
ขอดีก่อน
ก็ที่ดีคือก็คลั่งมากปีนเราเล่นคอนเสิร์ตเสร็จ ปีนบนรั้วพอไปบนรั้วเสร็จแล้วรั้วที่บ้านเนี่ยปิดไฟตอนนั้น
อืม
พอเรากลับมาจากคอนเสิร์ตเราก็ตกใจเฮ้ย ผู้ใครวะเนี่ยปีนอยู่บนรั้ว
อืม
ก็นึกว่าขโมยไง ก็แบบเรียกตำรวจจะทำเรียกตำรวจพอไปมาเปิดไฟที่รั้วก็อ๋อน้องคนนี้นี่ที่แบบปีนอยู่บนรั้วอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวอันนี้คือแฟนคลับดีใช่ไหม
แฟนคลับดีอาจแต่อาจจะวงเล็บอาจจะบ้าคลั่งนิดนึง
แล้วตอนที่เป็นเล่นคอนเสิร์ตพวกแฟนคลับเขามีแบบเอาอาหารมาให้เอาของอะไรมาให้พี่ไหม
ครับก็มีครับส่วนมากก็จะมีเป็น แอปเปิลบ้างขนมนมเนยต่างๆอย่างเงี้ย
ทำไมแอปเปิลอ่ะ
แอปเปิลส่วนมากเราจะชอบทานแอปเปิล
อ๋อ
ครับ
แล้วเขาเอามาให้เป็นถุงหรือว่าเขาโยนขึ้นมาพี่
ก็ตอนคอนเสิร์ตตอนนั้นพี่ร้องเพลงคอนเสิร์ตแล้วเขาก็แบบรู้ว่าเราชอบแอปเปิลเขาก็เฟี้ยงแอปเปิลปุ๊บ ลอยมาพอดีเรารับปุ๊บรับได้พอดีเลย
อ๋อแล้วก็กินเท่มีโดนหัวไหม
<laughs> มีโดนบ้าง
มีตกพื้น <laughs> มีตกพื้นไหม
มีฮะมีตกพื้นบ้างรับได้บ้างอะไรบ้าง
อันนั้นคือแฟนคลับที่ดีนะแฟนคลับแปลก
ก็มันก็ไม่เชิงแปลกอะเพียงแต่ว่าเขาอาจจะชื่นชมเราไปในทางที่ผิดหรือเปล่ามันไงก็ไม่รู้อะนะฮะ
อืมอืม
ก็วันเกิดเราแล้วก็แต่ละคนก็ Happy Birthday ส่งของขวัญส่งขนมส่งเค้กอะไรมาแต่ก็มีแฟนคลับบางคนก็อาจจะด้วยความที่อาจจะชอบเราเกินไปหรือไงก็ไม่รู้ก็เลยส่งพวงหรีดมาเป็นของขวัญ
อืม ถ้าผมจำไม่ผิดแล้วปีนี้ผมมีคนเสียชีวิต3 คนแล้ว
<laughs>
<laughs> พวงหรีดมันเอาไว้ส่งไปงานศพไม่ใช่เหรอ
พวงหรีด ใช่ไง
แล้วทำไมเขาส่งไปพี่อ่ะ
เขาอาจจะชื่นชมพี่หรือยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
ก็แปลกดีเนาะ ผมไปได้ข้อมูลมาจากเพจแฟนคลับของพี่ทัศน์นะซึ่งยังมีอยู่ทุกวันนี้ด้วยนะ
ครับ
เดี๋ยวพี่บอกแต่ละอย่างนะว่าไอชื่อของพี่แต่ละอันในนี้มันมาได้ยังไงอ่ะอันแรกง่ายสุดเลย พี่ทัศน์เท้าไฟเต้นเก่ง
ครับ ครับ
พี่ทัศน์ผู้ชายมหัศจรรย์
ก็อาจจะ ลองตะแลบแป๊บ
พี่ทัศน์ร้องเพลงเพราะ
ร้องเพลงเพราะจริงๆแล้วร้องเพราะทุกเพลงนะ
พี่ทัศน์เต้นเก่งมาก
มันคือทัดเท้าไฟอะเนาะ
พี่ทัศน์ล้ำกว่าเกาหลีอีก
เกาหลีเหนือเหรอ
<laughs> พี่ทัศน์ล้ำกว่าเกาหลีวงเล็บใต้อีก
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผมชอบอันนี้พี่ทัศน์หล่อไม่ศัลยกรรม
โอ้ก็มีธรรมชาติบ้างอะไรบ้าง
ภูมิใจไหม
ครับ
พี่ทัศน์ทุกวันนี้ก็ยังหล่อ อันนี้ไม่เข้าใจพี่ทัศน์ แขนสวย
ฮะ แขนสวย
ไม่เคยเจอศิลปินประเทศไหนที่มีคน
อ่ะเดี๋ยวโชว์แขนให้ดู <laughs> แขนสวย
ยังไงวะ แขน
แขนเรียวอย่างเงี้ยเหรอฮะ
พี่ทัศน์หุ่นดีตัวสูงว่าถูกพี่ทัศน์ผู้นำเทรนด์รองเท้าหุ้มข้อ
ครับเมื่อก่อนนี้ออกท้าไฟเนาะก็เป็นลองตาแลบแป๊บลองตาแลบแป๊บนี่คือเป็นพระเอก ในภาพยนตร์แล้วก็เป็นผู้นำอินเทรนด์
โอ
กับ้พี่ตั๊กบริบูรณ์
ย ตอนนั้นดังมาก
ครับ
รองเท้าบาสนะใช่ไหมพี่ซึ่งตอนนี้เขากลับมาขายอีกแล้วนะพี่รู้ป่ะ
ใช่ ฮะ อ๋อครับผม
ตอนนี้เขามาทำอีกแล้วพี่ทัศน์ผู้ชายที่ตัดผมรองทรงแล้วเท่ที่สุด อันนี้รองทรงป่ะ
อันนี้ไม่เชิงรองทรงอะเมื่อก่อนนี้จะสั้นกว่านี้แต่ตอนนี้เริ่มไว้ผมยาวหน่อยนึงอาจจะปิดไฮไลท์อะไรนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> พี่ทัศน์อธิบายนี้หน่อยพี่ทัศน์ไม่ทันมุก
มุกบางมุกปกติพี่ก็ทันนะแต่ว่าเราเขาพูดรับมุกกันเราก็บางอะไรเหรอ
ในนี้มีอะไรที่ผิดไหมมีในนี้มีอะไรจะตอบโต้ไหม
ไม่ตอบโต้ครับ
อันนี้ก็คือเราจะบอกว่า
น้องๆครับ
น้องๆเขาตั้งมาให้ด้วยความรักด้วยความเอ็นดูตอนที่ช่วงพี่พีคมากๆอ่ะผมก็คือหนึ่งในแฟนคลับของแต่ว่าผมอยู่ที่นิวยอร์ก ตอนนั้นผมถามเลยพี่ใครที่พี่มองศิลปินเหมือนกันนะใครที่พี่มองว่า เป็นคู่แข่งเราได้
ตอนนั้นเหรอจริงๆแล้วเขาอาจจะมองจับคู่ว่าเป็นคู่แข่งนะแต่พี่ก็แบบว่าโดยปกติเราก็เจอกันเป็นเพื่อนกันอยู่ตลอดอยู่แล้ว
อืม อืม
นั่นก็คือพี่เจเนอะ
อืม
พี่เจเจตลินซึ่งตอนนั้นนะยุคนั้นพี่เจก็ออกมาเป็นแนวเต้นเหมือนกัน
ใช่
เราก็ออกมาเป็นแนวเต้นแล้วก็มีพี่ติ๊กชีโร่ในยุคนั้น
อ๋อพี่ติ๊กอีกคนนึง
ใช่
แล้วนอกเหนือจากพี่ติ๊กพี่เจพี่ทัศน์สมัยก่อนใครเต้นเยอะๆบ้างอ่ะ
ก็มีพี่ติ๊กนะพี่เจเขาก็เต้นของสไตล์ของเขา
ใช่ใช่
ของพี่นี่ก็จะเต้นเป็นสไตล์ของพี่ตอนนั้นก็มีอะไรนะ MC Hammer นะตอนนั้น
อ
ในยุคนั้นื
ม
ก็จะเต้นในลักษณะเป็นแรปเป็นอะไรมากกว่า
ชื่อเสียงของพี่เนี่ย ตำนานนักร้องเท้าไฟเนี่ยจะบอกว่าพี่แบกชื่อเนี้ย มา30 ปีแล้วเราต้องดูแลมันยังไงและเราต้องดูแลตัวเองยังไงให้อยู่เพื่อเหมาะแล้วก็แบกกับชื่อเสียงนี้มาตลอด
จริงๆเราก็ไม่ได้ต้องแบกภาระอะไรถึงขนาดนั้น
ครับ
เพียงแต่ว่า ชื่อที่เราประสบความสำเร็จในยุคนั้นเนี่ยก็คือเป็นอัลบั้มทัชทันเดอร์ก็คือทัชเท้าไฟ
ผมซื้อด้วย
เหรอฮะโอ้ขอบคุณมาก
ที่นิวยอร์ก
<laughs> ขอบคุณมากครับหลายๆคนก็ยังจำภาพที่เราเป็นนักเต้นได้อยู่
อืม อืม
นะครับในยุคนั้นแล้วก็ประสบความสำเร็จค่อนข้างมากในช่วงนั้น ก็ตั้งแต่แฟนคลับที่ยังรุ่นเด็กๆและโตมาด้วยกันพอโตมาแต่งงานมีลูกมีครอบครัวแล้วเนี่ยหลายๆคนก็ยังจำชื่อนี้กันได้อยู่เขาก็ยังเรียกคำว่าเท้าไฟได้อยู่ก็เป็นอะไรที่
อืม
ภูมิใจอะครับ
อะไรที่ทำให้พี่ไม่เคยเบื่อไม่เคยเบื่อที่จะซ้อมไม่เคยเบื่อที่จะเต้นไม่เคยเบื่อที่จะยังมีความเป็นศิลปินในตัวเองอยู่เนี่ย
นั่นก็คือความรักนะฮะ
อืม
ความรักในการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งโดยที่เราชอบแล้วเราตั้งใจทำมันอย่างเต็มที่
ครับ
ด้วยความรักจริงๆ
ผู้ชมเขาจะบอกว่าในช่วงที่รุ่งเรืองที่สุดเนี่ย ก็เกิดการหักเหครั้งสำคัญครับแต่จะบอกว่าผู้ชายคนนี้ข้ามผ่านมาได้ยังไงและที่สำคัญน่ะแง่คิดกับชีวิตเขาตอนนั้นเนี่ยเขาทำไงถึงผ่านมาได้และผมมั่นใจว่าเราน่าจะได้เรียนรู้อะไรมากกว่าการเต้นจากผู้ชายที่ชื่อทัช ณ ตะกั่วทุ่งสักครู่เดียวที่เรื่องจริง Night Life ครับ
ทำใจไว้ส่วนหนึ่งแล้วครับคุณหมอเนี่ยก็ให้ยาแรงเต็มที่แล้วค่อยๆจากไปค่อยๆไปค่อยๆไปจริงแล้วเราไม่ได้ทำตามหน้าที่อ่ะมันเป็นความรู้สึกก็คือลูกทุกคนอ่ะถ้าคุณพ่อหรือคุณแม่ไม่สบายก็ต้องดูแล
เรื่องจริง Night Life